มาครับผมมาเบิ่งกันบัดนี้ โอ้ยเดือดปุดๆเปื่อยดีแล้วครับปลาไหลสุกเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ผัก อีเลิศลงไปพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้สิพามา คั่วปลาไหลครับผมนี่ได้ปลาไหลน้อยมาสามตัวสิมาคั่วใส่ ผักอีเลิศกับใบกะเพราอ่ะลงมือกันเลยครับ ใส่ลงไปใส่ เครื่องครับ เครื่องนี่ก็มี พริกกระเทียมตะไคร้ครับผม ปรุงรสไปเลยครับบัดนี้ น้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง ผงนัว รสดีครับผม ปลา เมนูกับแกล้มเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ่ะเสร็จแล้วก็ติดเตาครับ คั่วปลาไหลพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยววันนี้เติมน้ำล้างครกลงไปครับผม โอเคผมรอปลาไหลสุกก็มาใส่ผักกันครับ มาครับผมมาเบิ่งกันบัดนี้ โอ้ยเดือดปุดๆเปื่อยดีแล้วครับปลาไหลสุกเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ผัก อีเลิศลงไปพี่น้อง น้ำแห้งจักหน่อยเติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย คั่วปลาไหลใส่ผักอีเลิศ ครับผม เมนูกับแกล้มยามมื้อแลงเด้อพี่น้องนะ อ่ะจิ้มรสชาติจักหน่อยครับผม สุดยอดพี่น้อง เผ็ดจัดจ้านเลยรสจัด เอาขั้นตอนสุดท้ายครับผม ใบกะเพรา โอ้น้ำแดงแก้วายพี่น้อง อืม โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมคั่วปลาไหลใส่ผักอีเลิศใบกะเพราเฮาโอเคครับผม อ่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ อืม ครับผม คั่วปลาไหลเป็นโตครับ เมนูกับแกล้ม แซ่บๆ มาพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม คั่วปลาไหลนะ ก่อนที่กินกัน จักหน่อยพี่น้อง นี่ครับผมอืม ครับผม สุดยอด มาเด้อพี่น้อง โตเลยปลาไหล อืม ครับพี่น้อง โอเคครับผมขอบคุณครับของผู้ชมมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ